สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคย ศิลปะง่ายๆ สไตล์ครูหมู กับคุณครูสมชายสุขกลมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองเรียนรู้เรื่องภาพ2มิติและภาพ3มิติ นะครับ เปลี่ยนรูปแบบในการเรียนรู้กันบ้าง ภาพ2มิตินะครับ หรือรูปร่าง ก็คือการต่อกันของเส้นตั้งแต่2เส้นขึ้นไปนะครับ ภาพ2มิติก็จะมีความกว้างกับความยาวนะครับ จะไม่มีความหนาเกิดจากเส้นรอบนอก ที่แสดงพื้นที่ขอบเขตของรูปร่างต่างๆ เช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยมนะครับ หรือรูปร่างอิสระนะครับ เราจะพบได้ ในงานของจิตรกรรมและก็งานภาพพิมพ์ เพราะเกิดจากการใช้เส้นและสีในการสร้างงานนะครับ และก็จะมีระนาบ2ระนาบ ในส่วนของภาพ3มิตินะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารูปทรง ก็คือการเขียนภาพโดยการนำพื้นผิวแต่ละด้านของชิ้นงานมาเขียนประกอบกันให้เป็นรูปเดียวนะครับ ก็จะทำให้สามารถมองเห็นลักษณะรูปร่างพื้นผิวได้ทั้ง ความกว้าง ความยาว และความหนาของชิ้นงาน หรือเป็นการเพิ่มเติมแสงเงานะครับ ให้วัตถุนั้นดูมีความมืด และสว่างตามค่าน้ำหนักของแสงเงาทำให้ภาพ3มิตินั้นนะครับ มีลักษณะคล้ายกับการมองชิ้นงานจริง ภาพ3มิติที่เขียนในงานเขียนนะครับ ก็จะมีหลายประเภท แต่ละประเภทก็จะมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการวางมุมในการเขียนนะครับ แล้วก็ขนาดของชิ้นงานจริง นะครับ นี่คือลักษณะของภาพ3มิติ เรามาลองทำกันดูนะครับ ขั้นตอนการวาดภาพด้วยเส้นจากสีไม้นะครับ จากภาพ2มิติไปสู่ภาพ3มิติอย่างง่ายๆกันได้เลยนะครับ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำภาพ3มิติ นะครับ มีดินสอ สีไม้แล้วก็ไม้บรรทัด เริ่มจากการร่างภาพตามแบบที่เรากำหนดคือ ภาพหัวใจ จากนั้นวาดภาพด้วยดินสอ นะครับ ให้เบาๆ เต็มพื้นที่ของกรอบที่เรากำหนดไว้ ในการร่างภาพนะครับ อาจใช้สีไม้ร่างภาพก็ได้ จากนั้น ให้นำไม้บรรทัดนะครับ มาวางทาบ แล้วใช้ดินสอหรือว่าสีไม้นะครับ ลากเส้นไปตามเส้นแนวนอน โดยการเว้นภาพ ที่เป็นรูปของหัวใจเอาไว้ จังหวะในการขีดเส้นที่เป็นแนวนอนนะครับ ควรจะให้มีระยะห่างของช่องไฟให้เท่าๆกันนะครับ เพื่อเกิดความสวยงาม เราขีดเส้นนะครับที่เป็นลักษณะของแนวนอนให้สุดของกรอบภาพ จะสังเกตว่า ภาพร่างนะครับ รูปของหัวใจยังคง ลักษณะเดิมนะครับ ไม่มีเส้นที่เป็นขีด ของเส้นแนวนอน ให้สังเกตตามตัวอย่างของภาพ ไปด้วย ในส่วนของภาพรูปร่างของหัวใจนะครับ ให้ใช้ดินสอวาดเช่นกันนะครับ ให้มีเส้นเป็นลักษณะเส้นโค้ง โดยการสังเกต เส้นตรงนะครับที่อยู่ระหว่างด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ที่เป็น เส้นตรงแนวนอนนะครับ ที่อยู่ รอบนอกของรูปหัวใจ แล้วก็ ตัดเส้นโค้งให้ตรงกันของแต่ละเส้น ให้สุดของภาพที่เป็นรูปหัวใจ ภาพเส้นที่ได้นะครับ จะมี2ส่วนก็คือเส้นรอบนอกจะเป็นเส้นแนวนอน ส่วนที่ เป็นเส้นโค้งนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของหัวใจนะครับ จะมีลักษณะ พอมองไปแล้วจะเป็นภาพ2มิติ เส้นโค้งที่อยู่ในรูปของหัวใจก็เช่นกัน ควรให้มีช่องไฟนะครับ ระยะห่างที่เป็นเส้นโค้งนั้น ให้เท่าๆกัน เพื่อจะได้มีความสวยงามคู่ขนานไปกับเส้นตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มกำหนดสีที่จะ นำไประบายนะครับ โดยการกำหนด ไว้เป็นสีเหลืองนะครับ ให้ระบายไป ในช่องนะครับ ที่เรากำหนดไว้ นะครับ วิธีการระบายก็คือระบายให้เรียบนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน ช่องต่อไปนะครับ เรากำหนดเป็นสีชมพูนะครับ ก็ให้ระบายนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ให้เต็มของช่อง ที่3นะครับ เรากำหนดเป็นสีแดงนะครับ ก็ระบายให้เรียบเช่นเดียวกันนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ให้เต็มช่องนะครับ ก็จะได้3ส่วนก็คือสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีแดง ในส่วนที่เป็นเส้นโค้ง ที่อยู่ในรูปของหัวใจนะครับ ก็ระบายสี นะครับให้ตรงเช่นเดียวกันนะครับ เป็นคู่ขนานไปสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีแดงนะครับ ระบายให้เรียบ ควบคู่กันไปเลย เราระบายสีในภาพรวมของภาพเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับ จะให้สังเกตว่าภาพควรจะมีความเรียบนะครับ ความสม่ำเสมอของสีที่เราระบายลงไปนะครับ คราวนี้เรามาเติม ความเป็นมิติของภาพให้มากขึ้นนะครับ ของแต่ละช่องนะครับ ก็คือช่องที่เป็นสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีแดงที่เราสลับ ไปจนเต็มพื้นที่ของภาพแล้วนะครับที่สำคัญก็คือการระบายสี นะครับ ให้เป็นทิศทางเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการ ทำให้ภาพนั้นจะมีความเป็นมิติมากขึ้น เรามาเพิ่มเติมในส่วนที่จะ เป็นการไล่น้ำหนักของสีนะครับ จะให้มีความเป็นมิติมากขึ้น โดยการเพิ่มคู่สีเข้าไปนะครับ ของแต่ละช่องนะครับ หรือเรียกอย่างว่าเพิ่มความเข้มข้นนะครับ ในการไล่น้ำหนักของสีเพิ่มเติม ในส่วนที่เราจะทำเป็นแสงและเงาของภาพนะครับ โดยการจะให้มีภาพนี้มีลักษณะเป็น3มิติมากขึ้น เวลาเราใช้คู่สีนะครับในแต่ละช่องควรจะเป็นสีในโทนของวรรณะเดียวกันนะครับ ในภาพนี้เราจะใช้ในลักษณะของโทนวรรณะร้อนนะครับ คราวนี้ ความมีมิตินั้นเราอาจจะใช้สีม่วงเพิ่มเติมนะครับความเข้มข้นให้เป็นเงามากขึ้น คือให้เราสังเกตนะครับ ว่า มีความเป็นมิติมากขึ้นหรือไม่นะครับ สังเกตภาพแล้วนะครับยังไม่ค่อยชัดนะครับความเป็นมิติยังไม่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าน้ำหนักของสียังไม่เพียงพอ ให้เราระบายทับสีนะครับใช้แรงกดเข้าไปนะครับในส่วนที่เราต้องการให้ มีความเข้มนะครับหรือเป็นมิติ ในส่วนที่เราต้องการให้เป็นภาพนะครับหรือว่าให้มันดูลอยขึ้นมาอีกนะครับ เทคนิคนี้นะครับต้องค่อยๆระบายนะครับ เน้นสีให้เรียบนะครับ มีความสม่ำเสมอ ของสีนะครับ น้ำหนักมือ จึงจะได้ภาพที่สวยงาม ภาพที่ได้จาก 2 มิติที่เราเริ่มต้นจากการวาดนะครับก็จะกลายมาเป็นภาพ 3 มิติที่มีความสวยงาม มากขึ้น ไม่ยากใช่ไหมครับเมื่อลองได้ทำตามตัวอย่างนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือการให้ค่าน้ำหนัก ของสีนะครับ จะให้ความเข้มความอ่อน เพื่อจะให้ภาพนั้นมีมิติขึ้นมาเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับที่วิธีการที่เราระบายสีเข้าไปนะครับ ลองทำบ่อยๆดูนะครับ หรือถ้าจะให้ยากกว่านี้นะครับเป็นแบบเสมือนจริง ก็อยากให้ ทดลองหาจากสื่อต่างๆครับเช่นใน YouTube ก็ดีนะครับ จะมีรูปแบบในการทำภาพ3มิติมากมาย และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ ใช้สีนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้สีก็ได้เช่นสีน้ำสีโปสเตอร์ สีชอล์กน้ำมันนะครับเมื่อทำแล้วนะครับก็อยากจะฝากให้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับประสบการณ์ด้วยกันนะครับก็จะได้แนวคิดที่มีความแตกต่างนะครับ ก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อๆไป แล้วมาพบกันใหม่นะครับด้วยเทคนิคทางด้านงานศิลปะ ดีๆกับคุณครูสมชายสุขกลม ศิลปะง่ายๆสไตล์ครูหมู